วันนี้โบพามาทำ HIFU ที่ V Clinic สาขาขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่นี่เครื่องทันสมัยมาก แถมคุณหมอดูแลทุกเคสด้วยนะคะ HIFU ช่วยในเรื่องยกกระชับ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น แค่รู้สึกตึงๆ ไม่เจ็บเลยค่ะ
เจ็บไปไหมคะอันนี้
อันนี้หมอทำแล้วเหรอคะไม่ค่อยรู้สึกเลยค่ะแต่รู้สึกแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดเป็นบางจุดอะ
อุ้ยชอบมากเลยค่ะ หน้าไม่เท่ากันเลยค่ะคุณหมอ เหมือนดูแฟบไปเลยนะข้างนี้ ไม่เจ็บด้วยตอนทำแต่เห็นผลหลังทำเลยเนาะ
ทำเสร็จแล้วรู้สึกหน้า firm ขึ้นมากเลยค่ะ